สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวชีวิตหนึ่งเทอมในโรงเรียนประจำนะครับ ถ้าอยากรู้ก็ตามผมมาเลยนะครับ ขอขายตรงเลยนะครับ ช่วงนี้ก็แบบมีแต่แลบนะครับ ช่วงแรกๆก็ทำแลบบ่อยมาก แต่ก็เป็นช่วงที่สนุกที่สุดนะครับ เพราะว่ามันก็มีแต่แลบอะ อือฮึ อันนี้ก็คือแลบนะครับของชีวะ ชีวะ อ่ะ ส่วนนี้อาจารย์นกยุงนะครับ คนสอนชีวะของเรานั่นเอง เย่ อาจารย์นกยุงนี่ก็เป็นที่ปรึกษาสัมมนาให้ผมด้วยนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยก็จะมีค่ายดอมนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศเฟรชชี่นะ ส่วนตอนกลางคืนน่ะก็จะมีเป็นคอนเสิร์ตนะครับ ก็จะมีทุกมอแล้วก็แต่ละหอมาทำการแสดง อุ๊ย ถ่ายสวยมาก ต่อไปครับจะเป็นพิธีรับเข็มนะ แต่ว่าผมไม่อยู่ไปรับจ็อบถ่ายรูปให้ห้องอื่นเขานะฮะ <laughs> อันนี้เป็นกิจกรรมดูหนังนะครับ ดูหนังกลางแปลง แล้วก็ว้าไปตอนว้าไปในช่วงกีฬาสีนะ อันนี้เป็นตอนกลางคืนของวันสุดท้ายของกีฬาสี เขาก็จะมีคอนเสิร์ตเล่นนะครับ ให้เด็กแบบคลายเครียดกัน อ่า ว้าไปวัน Open House นะครับ อันนี้เป็นอาจารย์มวยนะฮะ ร้องเพลงอยู่ อาจารย์มวยนี่เขาเป็นคนที่ใจดีมากๆนะครับ เป็นคนที่ขี้เล่น แล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วยแหละ อันนี้ก็ไปห้องสมุดนะครับ ไปดูพี่ฮาร์ดนะฮะ ถ้าใครไม่รู้ก็พี่ฮาร์ดเป็นรุ่นพี่ที่จอพอนะครับ ส่วนนี้ก็จะทำบุญนะครับ ทำบุญตักบาตรกัน อันนี้เป็นคำคมแต่ละห้องนะครับ พอหยุดได้ อันนี้เป็นอาจารย์มุกนะฮะ สอนฟิสิกส์ ส่วนอาจารย์แพรก็เกี่ยวกับเคมี อาจารย์สองก็จะเกี่ยวกับ P-Cal นะครับ แคลคูลัสนี่แหละ ใช่ ใจดีมาก นี่เป็นกิจกรรมในห้องนะ ทั่วไป เป็นเรื่องทั่วไปอยู่แล้ว ห้องเรานี้มันแบบ เขาเรียกว่าสีสัน อันนี้เป็นอาจารย์นุชี่นะฮะ สอนฟิสิกส์ ก็แกก็อวดสามีนะฮะ
ติ๊กด้วย
ใครกดติดตาม ใครกดติดตามเอาไปเลยเกรดสี่สัมมนา
สคริปต์หนูขอสคริปต์ ขอคน เออ มีติ๊กถูกด้วยอ่ะ อุ้ยดังดัง โอ้โห นี่นะคะ
เป็นอะไรเพิ่งรู้เหรอ เด็กเก่าก็รู้หมดแล้ว ไอ้ไอ้ลูกชิ้นน่ะจะขอลายเซ็นตลอดเลย
อุ้ยของมาด้วยปะเนี่ย
ว่าเป็นสามี
แล้วน้ำหอมจะได้ยัง
มีมหนึ่งเพิ่งรู้ว่าเหมือนแบบมันไปค้นในเฟซครูแล้วเป็นภาพครอบครัว คนนี้เขาเป็นอะไรกับครูเอาภาพขนาดนั้นสามีสิจ๊ะ
อันนี้ใครดูจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นคนที่สร้างสีสันประจำห้องได้นะครับ เป็นคนที่ friendly มากๆ นลีครับ ชื่อนลี ส่วนนี้นะครับ ก็เพื่อนก็เล่นกันนะ ในห้องไม่มีอะไรมาก ก็แบบห้องเราก็เล่นแบบนี้ครับ จนแบบทุกคนก็สนุกกันมาก อันนี้เป็นกิจกรรมดาราศาสตร์นะครับ ที่ให้ไปตั้ง เอ่อ ท้องฟ้าจำลองใช่ไหม ใช่แหละ อันนี้ไปดูหนังกันนะครับ นี่ไปดูหนังกันแล้วแบบตกใจน้ำรั่ว คือแบบว่าอะไรก็ไม่รู้น้ำรั่วต้องหยิบกล้องมาถ่าย ก็งงตัวเองเหมือนกันว่าทำไปทำไม <laughs> อันนี้ก็นลีร้องเพลง เขียนแคปชั่นว่า ถ้าสอวนมีแบบ วิชาร้องเพลงนี้น่าจะติดไปแล้วแหละ
ตั้งใจเรียนทำตั้งใจเรียนหน่อยอาจารย์ขอถ่าย story หน่อย ใครติดใน story ของอาจารย์ ขอให้ได้เกรดสี่เคมีทุกคน
อันนี้คืออาจารย์สามนะครับอาจารย์สอนเคมีใจดีมากๆ
เดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์ให้ทุกคนไม่ต้องเครียด
เป็น อ่า ดาว TikTok ที่สอนเคมีได้นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ นิดหน่อยเท่านั้น friendly สุดๆ เป็นแบบ คนที่สามารถสอนเคมีให้แบบอินไปกับมันได้อะ อาจารย์สามนี่เต้นเก่งมากกว่านะ สายเต้นดาว TikTok ท่านหนึ่ง
โอเคนะ เดี๋ยวอาจารย์แทนปุ๊บส่งเสียงพร้อมกันยี่ห้าโอเคนะพร้อมนะ หนึ่งสองสาม เออโอเค
หนาวนี่ขอขายตรงแล้วกัน หนาวเป็นแบบ คนที่สามารถทำงานด้วยได้อะเออ แบบทำมินิโปรเจกต์ด้วยกันเมื่อเทอมที่แล้ว แต่เทอมนี้ก็แบบคุยกันว่าจะย้ายไปทำคนละโครงงานกัน ก็คุยกันไปแล้วแหละ อืม เดี๋ยวจะขึ้นแบบตัวอย่างการทำมินิโปรเจกต์ของกลุ่มให้ดูก่อนนะครับ เผื่อแบบเป็นแนวทางให้คนที่อยากเข้ามาหรือว่าแบบกำลังทำอยู่อะไรแบบเนี้ยให้เป็น แรงบันดาลใจได้นะ ช่วงนั้นแบบก็คิดหัวข้อหนักมากนะ คิดแบบไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยแบบ นั่นแหละ บางทีก็มีทะเลาะกันบ้าง หรือว่าอะไร แต่ก็ผ่านไปด้วยดีนะ มินิโปรเจกต์อะ ผ่านหัวข้อด้วย ดีใจสุดๆ ตอนนั้นแบบกว่าจะผ่านมาได้ ทะเลาะกันแบบ ไม่ก็แบบแนวทะเลาะกันอะ เออ ทะเลาะกันเล่นๆอะ ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น อืม สุดท้ายนี้ก็อยากให้แบบคนที่จะสอบเข้าหรือว่าแบบสอบเข้าอยู่แล้ว อาจจะแบบดูเป็นแนวทาง ของการใช้ชีวิตลงในโรงเรียนประจำได้นะ เพราะว่าห้องหนึ่งอ่ะมีแค่ยี่สิบสี่คนอะไรแบบเนี้ย แล้วแบบก็ต้องอยู่หอ แยกหอชายหอหญิง ก็แบบ การที่จะเข้ามาอยู่โรงเรียนประจำอ่ะ มันไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะ คือถ้าเราแบบว่า ยังไงอะ สามารถเข้าร่วมกับผู้อื่นได้อะไรแบบเนี้ย มันจะดีต่อชีวิตมากนะ การ ใช้ชีวิตในโรงเรียนประจำอ่ะ มันก็แบบเหมือนโรงเรียนปกตินั่นแหละ แต่แค่แบบเราอยู่ใกล้กันอะไรประมาณนั้น สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคน เอ่อ นำคลิปนี้ไปประกอบการตัดสินใจในการเข้าโรงเรียนประจำนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ มีอะไรสามารถติในคอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าแบบอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็บอกได้นะครับ
ปลุกเพื่อนขึ้นมาทำงานด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับที่แบบรับชมจริงๆ ก็เขินอยู่แหละ ไม่รู้จะพูดอะไร ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนแบบนอนอย่าแบบดึกมากเหมือนผมนี่แหละ แบบชอบไปหลับในห้องอะไรแบบเนี้ย ทุกครั้งแบบหลับในห้องแบบโคตรง่วง